สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาสอนทำ HOLOGRAM TEXT EFFECT ในโปรแกรม ADOBE Illustrator อันดับแรกเราสร้างตัวหนังสือขึ้นมาก่อนเลย ตัวหนังสือคำว่าอะไรก็ได้ จะกี่บรรทัดก็ได้ เสร็จแล้วก็กรุ๊ปรวมกันด้วยการลากคลุมแล้วก็ Ctrl G นะ หลังจากนั้นให้ Copy ตัวหนังสือออกมา แล้วก็เรียงต่อกันเป็นแถวแนวนอน หากเป็นคำสั้นๆดังตัวอย่างเนี่ย ใช้สัก 4 อันต่อกันก็กำลังสวย เมื่อนำทั้ง 4 อันมาเรียงต่อกันแล้วก็กรุ๊ปเข้าด้วยกันอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นไปที่ Windows แล้วก็เลือก Symbol ขึ้นมา ให้ลากตัวหนังสือที่กรุ๊ปแล้วไปใส่ในช่อง Symbol เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ให้เราจำได้ ในช่องท้ายนั้นให้เราเลือกเป็น graphics แล้วกดโอเค เมื่อตัวหนังสือเข้ามาในช่อง Symbol เรียบร้อยแล้ว เราก็ลบตัวหนังสือที่อยู่ในกระดาษได้เลย ต่อมาสร้างวงกลมด้วย Ellipse Tool ขยายให้ใหญ่ขึ้น แล้วใช้ตัวดูดสีคีย์ลัด I จิ้มที่พื้นหลังของเรา ต่อมาทำให้วงกลมเป็นครึ่งวงกลมกัน ด้วยการใช้เครื่องมือลูกศรสีขาวอันนี้ จิ้มไปที่ด้านข้างของวงกลมแล้วกด Delete หลังจากนั้นให้ใช้ Pen Tool ในการต่อเส้นครึ่งวงกลมจากบนลงล่าง จิ้มข้างบนและจิ้มลงข้างล่าง ต่อไปที่
Effect
เลือก 3D และ Revolve ในช่องนี้ให้เราเลือกเป็น No Shading นะ คลิก Map Art ขึ้นมา จะเห็นช่อง Symbol อยู่ นั่นให้เราเลือกตัวหนังสือที่เราได้แอดไว้เมื่อกี้นั่นเอง ขยายตัวหนังสือให้เต็มช่องตาราง กดโอเค เสร็จแล้วก็ปรับหมุนซ้ายหมุนขวา เรียบร้อยแล้ว ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปด้วยนะ ถ้าหากอยากให้เรานำมาสอนอีกก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะ เราก็จะนำมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน แต่วันนี้ขอบคุณมากเลย บ๊ายบาย